สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวหนิงอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผัดกะเพราตับใส่หมูสับค่ะ ก็ตั้งไฟคั่วพริกกระเทียมที่เราโขลกโขลกไว้ให้หอม พอมันหอมแล้วสักพักหนึ่งเราก็ใส่หมูสับกับตับค่ะ คนคนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย รวน รวนให้มันแบบแห้งแห้งบ่มีเลือดอิหยังซี้นะค่ะ พอสักพักหนึ่งแล้ว คันพอเราคนได้ที่แล้ว เราก็ใส่น้ำซุป อาจจะเป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่ตามใจฉัน เติมด้วยชูรส ซอสหอย อ่า ซีอิ๊วดำ น้ำตาล น้ำปลา ซอสแม็กกี้หรือผงปรุงรสจั่งซี้ค่ะ อันสีขาวขาวที่เห็นนี่ อ่า บ่แม่นผงชูรสนะค่ะ เป็นน้ำตาลค่ะ เราก็คั่วให้มันแห้งแห้งสักพักหนึ่งเราก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราก็แล้วแต่ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายค่ะ คั่วให้แห้งแห้ง อย่างสาวหนิงนี่มักกินแห้งแห้งเด้อค่ะ บ่มักกินแบบมีน้ำ กินแบบมีน้ำแล้วคือจั่งมันรู้สึกว่ามันเลี่ยนเลี่ยนแหมค่ะ ก็คั่วคั่วคั่ว คนคนคนไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็แล้ว